สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับก็วันนี้ ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็จะได้มา รับสินค้าเหมือนเดิมนะครับ รับสินค้าแกบ นี่ครับท่านผู้ชม แกบที่ออกมาจากโรงแป้งนะครับ ออกมาจากเตาอบโรงแป้งก็จะไหลผ่านสายพานออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แกบที่นี่ ผ่านน้ำนะครับ แกบที่นี่ผ่านน้ำออกมา นี่ครับ เนื้อแกบก็จะประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะ ได้แกบไปส่งที่ไหนกันนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ตักแกบกันเลยนะครับผม ครับนี่นะครับก็จะเป็นรถตักนะครับที่ ใช้ตักแกบดำ ขึ้นมานะครับ ตักหนึ่งนี่ก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งตันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ตักใส่รถไปอย่างนี้เลย เพื่อที่จะได้ นำแกบไปส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้แกบมีความชื้นนะครับ แกบไม่แห้งสวยมากครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าสนใจแกบดำนะครับ สามารถติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก นะครับ สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอโพนทองนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามติดต่อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่หน้าจอให้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ได้สั่งแกบดำไว้นะครับ เป็นร้านต้นไม้นะครับของคุณแม่นะครับ ร้านต้นไม้ที่ บ้านนาโกนะครับ ก่อนถึงบ้านนาโกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ชื่อร้านสวนเทพนิมิตพันไม้นะครับ วันนี้ ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็ได้นำแกบดำนะครับ มาจัดส่งให้นะครับ น้ำหนักรวมน่าจะราวๆประมาณเจ็ดตันครึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ จะ ทำการถอยเข้าไปลงในพื้นที่ที่คุณแม่เขาได้แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนอ่าลงแกบกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พอ พอพอ อ่านะครับตอนนี้หลังจากที่เคลียร์แกบออกได้นิดนึงนะครับ เราก็จะทำการ ดั้มลงนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆครับ รถเรามีดั้มนะครับ ลงง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาเขี่ยลงนิดหน่อยเนื่องจากว่า พื้นที่ลงค่อนข้างจะเอียงนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับแกบก็จะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับถ้าสนใจแกบอย่าลืมติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ ร้านส.แผ่นดินทรัพย์จำหน่ายแกบดำนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับท่านที่รับชมแล้วนะครับก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทางร้านส.แผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องกราบขอ สวัสดีนะครับต้อง ลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ